ก็ สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Hyper Light Drifter Part 2 นะฮะ โอเค เริ่มกันเลย ก็อย่างที่บอกไปใน part ที่แล้ววันนี้เราจะมาเก็บ gem เม็ดที่ 2 ของเรานะฮะ ฟึบ ครบละ 1 บาท ก็มันจะเป็น dungeon นะฮะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมโคตรเกลียดเลย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าผมเกลียดมันยังไง เดี๋ยวรอไปถึงอันหลังๆก่อน ตายค่อนข้างบ่อยฮะ เจอไอ้ก้อนเนี่ยแหละทับ อุ้ย เอาเชี่ย ตกใจรออยู่ดีๆ สงสัยเอาหน้ายื่น หน้าเลยไปหน่อย ป้อมปืนนี้มันยิงสู้ไม่ได้นะฮะ เหลือมอนอีกตัวเว้ย ไอ้เหี้ยกูตกซะงั้น ตายแล้วเนี่ย เชี่ยแม่งติดอยู่ โอ้โห โชคดีอะไรอย่างงี้ ปุ๊บลงต่อ โอเค แล้วก็จุดยากของดันนี้ฮะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยตายเพราะมอนหรอก จะตายเพราะกับดักมากกว่า นก2ตัว ยักษ์อีกตัว ลบ ฮึบหลบ เก็บเงินมา เนี่ย มันจะยากตรงนี้แหละฮะ ฮึบ ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ <laughs> ผมค่อนข้างตายบ่อยตรงเนี้ย พยายามให้หินอันบนสุดนะฮะ ถอย มันกำลังถอยหลัง แล้วเราก็ตายครับ <laughs> โอเค เอาใหม่ ถ้าเราตายนะฮะ มอนจะรีสปอนนะฮะ น่าเบื่อตรงนี้แหละ อุ้ยเหี้ยติด โอเค ยากูหมด บอกเองแท้ๆว่าอย่าเพิ่งเก็บไอ้เหี้ยสุดท้ายไม่มีใช้เอง ปุ๊บ นั่นไง อ้อย กะจังหวะไม่ดี เอาใหม่ อู้ เกือบ โดนมันทับใส่นี่มีจุงอะ โอ้โห นั่นแหละ จุงเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ฮึบลบ ลบ นั่นแหละ นบ อ้าว โอเค เฮียยิงไม่โดน เดี๋ยวต้องกัดจังหวะดีๆ <laughs> เนี่ยกัดจังหวะดีๆอย่างเงี้ยแหละครับ ยังไม่ทันได้ดีฟเลย เอาใหม่ ฟุบมา เฮียจะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮึบ fuck เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ ฟึบ โอ้ fuck ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วกูต้องการยาไอ้สัตว์แต่มันไม่มีนี่หว่า ชึบ เอาใหม่ ไอ้เหี้ยไม่ทัน คุณไม่ถ้าเกิดคุณสงสัยทำไมผมไม่แบบฟึบฟึบแบบ แบบดิฟอย่างเงี้ย2ทีนะฮะบอกไว้ก่อนมันมีดีเลย์ครับทำไม่ได้ครับ ต้องไงถึงจะทันวะ เดี๋ยวผมกำลังพยายามจับแพทเทิร์นมันอยู่ เอาไงดีวะกู นั่นแหละ ได้แล้ว ไอ้เหี้ยกว่าจะได้ ตรงนี้ไปได้ปะวะ ไม่ได้เว้ย ขึ้น แล้วก็เก็บยาตรงนี้ฮะ ตรงนี้ค่อนข้างจะ มีศัตรูเยอะฮะ เราต้อง อันนี้ก่อน ทำสมาธิเล็กน้อย ปล่อยจิตใจให้ไปสู่ทะเลฮะ ยิงแม่ง อย่าไปใส่ใจครับ ต้องรีบฆ่านกให้หมดนะประเดี๋ยวมันจะมาอีก ฟัก ปุ๊บ โชว์เท่โชว์เท่เล็กน้อย เนี่ยจะตายแล้วเนี่ย <laughs> ตรงนี้อะไร เจมเม็ดที่2ครับ วาร์ปกลับ แล้วก็ชาร์จพลัง โอเค ก็เดี๋ยว พักกันแค่นี้ก่อนนะ แล้วมาต่อกัน part หน้านะ part ที่3ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน